หลายวันแล้วค่ะ
ก็บ่บอกนี่เนาะสิเอามีดอยู่ให้มา
ลืมบอกนะคะ ยางของท่านก็อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ
โอ้ยมีดแม่ที่เป็นสีน้อ
โอ้ โอ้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 ดูน้ำยางป๊าดกรีดยางทำไมเนียนจัง
น้ำย่างนะมึงดู
เฮ้ยสุดยอด ปุ๋ยน้ำของเราน้ำยางข้นไหม
คนดูละ คนดีอยู่ดอก
ข้นดีนะคะเห็นไหมคะมาใกล้ๆสิคะดูน้ำยางเลยค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะอันนั้นได้กี่มีดแล้ว3 มีด
สามมีด
อ๋อ3 มีดแล้วนะคะไปเราไปอีกต้นกรีดต้นต่อไปดีกว่านะคะ
ได้
สมบูรณ์มากเลยค่ะต้นใหญ่มาก
ได้คนก่อน
อันนี้ยางกี่ปีคะ
ว้ายอย่าถามไปจากปีมันด้นแล้ว
มันโดนแล้วนะคะมันนานแล้วนะคะกรีดเลยค่ะป้าเก๋ว่าเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ใช้ปุ๋ยน้ำของเรา
อ้าวกันนิ่มดีอยู่ละ
หน้านิ่มใช่ไหมคะ
หน้านิ่มนี่อยู่ดอก
ใช้รอบเดียวใช่ไหมคะ
จ้า
เพิ่งใช้รอบเดียวเองนะคะดูเอาค่ะมาดูใกล้ๆเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
จะออกจากลิ้น
โอ้กรีดยางทำไมหน้ายางสวยจังเลย <laughs> ทำไมฝีมือขนาดนี้
เดี๋ยว
ไปดูของคุณกุ้งนี่หมุนแอบแยบนะคะไม่สวยขนาดนี้เห็นไหมคะยางของท่านท่านไหนอยากได้น้ำยางข้นน้ำยางไหลเสมอแบบของป้าเก๋ก็ต้องเอาปุ๋ยน้ำเราไปใช้นะคะ ขออีกต้นหนึ่ง ค่ะโอ้ หน้ายางนี่โอ้โหสวยมากแล้วก็นิ่มมากนะคะเห็นไหมคะจะไหลตามมีดเลยนะคะดูเอาดูเอาดูเอา โอ้โห น่า กี่มีดแล้วเนี่ย
สาม
3 มีดได้2กระแป้งนะคะ
สามมีด
ดูเอาดูเอา เมื่อคืนกรีดไหมคะ
กรีด
เมื่อคืนก็กรีดไปแล้วนะคะตอนเช้ามาก็มากรีดซ้ำให้ดูอีกรอบนะคะ
เอา
ค่ะโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะท่านไหนสนใจก็ติดต่อครูกุ้งมาได้นะคะแล้วก็ครูกุ้งก็จะตอบทางไลน์ทางแชทให้ตอบ inbox ได้ให้เลยนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครูกุ้งแก้ปัญหายางหน้าตายจ้า